สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจัดมาเป็นชุดเลยนี่ เป็นชุดจริง ๆ นะ Revo Cab ถามว่าทำไมวันนี้เรารีวิว Revo Cab เรามีโปรโมชั่นดี ๆ ครับ มาให้คุณลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้ Revo Cab ของเรานี่ที่เราจัดเรียงมาในนี้เนี่ยนะครับทุกคันเนี่ยนะครับฟรีดาวน์หมดนะเอางี้เลยฟรีดาวน์หมดนี่ยอดจัดเต็มๆล้นๆได้หมดเลยนะ เหลือๆเลยนะ ยอดจัดเขาสูงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้านะสำหรับเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนเลยนะ ขับฟรีไปเลย หกสิบ วันนะ ขับฟรี หกสิบ วันไปเลยนะครับ ทุกคันนะที่ผมวางเรียงอยู่ตรงนี้รีบเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ผมมีให้พิเศษนะ ขับฟรี หกสิบ วันเนี่ยตั้งแต่วันนี้เลยนะ วันนี้ ยี่สิบห้า นะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ รถสวยๆ สภาพกริบๆป้ายแดงอย่างนี้นะครับ ขับฟรีไปเลย หกสิบ วันนะ รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไล่ให้ดูทีละคันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีให้ต้องเรียกว่าเกือบครบทุกรุ่นทุกสีเลยนะ มาดูคันแรกก่อนเลยตัวที่ผมวางเอียงๆเนี่ยไฮไลท์เนี่ยนี่ไฮไลท์เลยนะครับ รถคันนี้สวยมาก รถคันนี้เนี่ยเป็นรถ test drive ด้วยนะ ของทางโตโยต้ามอเตอร์สวยกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ เป็น Revo นะครับ ตัวที่เรียกว่า minor change เรียบร้อยแล้ว เป็นโฉมปัจจุบันแล้วที่ขายในโชว์รูมนะ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถวิ่งน้อยมากต้องบอกวิ่งน้อยมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ สีขาวนี่เป็นขาวมุกด้วยนะเนี่ยสะท้อนแสงมาอย่างนี้เห็นมุกสวยๆเลยนะครับ รวมถึงไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daytime running light เต็มระบบเลย ที่สำคัญเป็นตัวท็อปด้วย Prerunner ตัว High ตัว High นี่คือตัวท็อปสุดแล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในโชว์รูมไม่มีขายแล้วนะ เด่นๆเลยนะ กระจังหน้าเขาเป็นโครเมียมใหญ่ๆอย่างนี้ พร้อมกับ gloss black ตรงนี้สวยๆ อันเนี้ยตัว High นะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างเนี่ยผมจะให้ดูล้อแม็กเขาสวยๆทำเป็นลาย two-tone เลยนะ แม็กสวยกิ๊บเลยนะครับ อันเนี้ยคือสภาพคันนี้ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูข้างในด้วยนะ ตัวนี้ที่ผมบอกมันเลิกขายแล้วเพราะว่าออปชันเขาจัดเต็มจนเรียกว่าล้น เดี๋ยวนี้ตัว Cab เนี่ยมีตัวสูงสุดก็แค่ตัว Mid ตัวนี้ตัว High เนี่ยมีเฉพาะปี สองพันยี่สิบ นะเนี่ยมาดูกันเลย ปี สองพันยี่สิบ วิ่งเท่าไหร่ผมให้ดูเลยนะ นี่กราฟิกสวยๆอย่างเงี้ยนะ ตัว High มีแบบนี้ฮะกราฟิกให้อย่างงี้ สองหมื่น โลอะน้อยจริงนะไอตัวนี้น้อยจริง แล้วดูในออปชันนะจัดเต็มมาเลยนะครับ เนี่ยพวงมาลัย multifunction นะ นี่มีนี่ให้ด้วยนะ แอร์เป็นแบบออโต้นะ จอเนี่ยประมาณสัก เก้า นิ้วนะ สวยเบิ่มเลยนะครับ แอปต่างๆมีให้ใช้เยอะแยะนะครับ ไม่ว่าเป็นบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยแบบ Mirror Link นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้เป็นแบบ Apple CarPlay Android Auto ใช้ได้หมด เชื่อมต่อ Google Map ได้หมด เป็นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ด้วย ตัวนี้เป็นออโต้นะครับออโต้หก speed นะครับของโตโยต้าที่เลื่องชื่ออยู่แล้วนะครับใช้งานในเมืองสะดวกเลยนะครับด้านหลังนี่ดูนี่ผมให้ดูเลยพลาสติกหุ้มเนี่ยผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะอันนี้เดิมๆมาเลยนะครับอันนี้นี่ดูสภาพเลยผมบอกเลยมันรถใหม่ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแถม warranty นะไอตัวนี้ยังมีให้อยู่นะครับ warranty ตัวนี้ห้าปีแสนห้าสำหรับรถใหม่ตัวนี้ยังพ่วงอยู่นะครับฉะนั้นใช้ warranty ได้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะโอ้โหยังเหลือ warranty อีกเต็มๆเลยอีกสามปีไม่เอาก็ไม่รู้จะยังไงแล้วที่สำคัญราคาคันนี้ คุ้มสุดคุ้มนะครับเพราะรถคันนี้ราคาเขาเนี่ยออกห้างเนี่ย เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะแต่ตัวนี้เราไม่ขายอยู่แล้วนะเป็นรถ used นะครับตัวนี้ผมขายตอนนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษสุด เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ save ไปแล้วเนี่ยแสนหกแสนเจ็ดนะครับอันนี้โอเคมากเลยรีบเข้ามาจับจองนะคันนี้สวยๆนอกเหนือจากคันนี้แล้วนะครับกระบะแคปออโต้ที่นี่ก็ยังมีให้อีกนะนี่เราเลือกมาอีกสองคันนี้ให้ดูนะเป็นกระบะแคปออโต้เป็น Prerunner สองจุดสี่ ตัว Prerunner นะแคปออโต้ด้วยเหมือนกันอันนี้เอาใจคนใช้งานในเมืองนะนี่ผมให้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นปีรถปี สองพันสิบเก้า นะนี่เป็นเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะตัวนี้ก็เรียกว่าเอาใจสายคนเมืองด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นกระบะที่ใช้งานง่ายในเมืองนะแถมที่สำคัญนะตัวนี้มีพรมมาให้รอบทั้งคันเลยเนี่ยผมให้ดูเลยสวยงามนะตัวรถสีดำภายในพรมเนี่ยเป็นสีดำตัดแดงด้วยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับด้านหลังก็พื้นที่ใช้สอยเหลือเฟือนะจริงๆขึ้นไปนั่งได้ผมนั่งให้ดูก็ได้ นี่ นั่งสบายๆเลยนะอันนี้คือเรียกว่าใช้ขนของได้ดีนะแล้วก็นั่งโดยสารก็ได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีนะเดี๋ยวผมให้ดูราคาก่อนนะราคานี่ดูเลยตัว E Prerunner ห้าเก้าเก้า นะห้าเก้าเก้า นี่เรียกว่าจัดเต็มได้เลยล้นๆสบายๆนะครับที่สำคัญเลขไมล์นะนี่คันนี้วิ่ง เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะนี่ผมให้ฟังเสียง สตาร์ทชึ่งติดเลยนะนี่รถวิ่ง เก้าหมื่น โลเกียร์ออโต้นะ สวยๆอย่างนี้นะครับไม่น่าพลาดนะห้าเก้าเก้าจัดได้เต็มๆล้นๆไม่ต้องห่วงนะครับอีกคันหนึ่งก็เช่นกันเป็นกระบะแคปตัวเกียร์ออโต้เช่นกันนะเป็นสีเงินอันนี้มีสีเงินให้เลือกด้วยนะครับหน้าโลโก้เหมือนกันนะเป็นตัว E Prerunner ตัวนี้เนี่ยที่ดีก็คือได้ตัวนี้มาด้วยเป็นหลังคาผมนี่ผมให้หลังคาไปเลยอยากจะขนของและกลัวของเปียกนะนี่ให้กระบะแคลิบอยอย่างดีเลยนะเนี่ยดูเลยเนี่ยผมให้ดูเลย เนี่ยขนของสบายๆนะไม่ต้องกลัวเปียกด้วยอันนี้เอาไปเลยนะครับแล้วรถคันนี้นะครับเป็นกระบะปี สองพันสิบแปด ด้วยนะไม่ได้เก่านะนี่ผมให้ดู นี่มาให้ดูเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ออโต้กระบะแคปเปิดได้เหมือนกันตัว E นะครับตัวนี้วิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ แสนสองสองนะครับไม่เยอะนะปี สองพันสิบแปด นะวิ่งแสนสองสองนะโอเคเลยแล้วได้เกียร์ออโต้อันนี้ใช้งานในเมืองได้ด้วยราคาตัวนี้ จะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับนี่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็ตามปีอะนะรถเมื่อกี้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ปี สองพันสิบแปด ก็ถูกลงมาอีก สองหมื่น นะแต่ยอดจัดล้นๆตุ้มๆเหมือนเดิมนะอันนี้บอกให้ก่อนเลยนะครับเอาละสามคันนี้เอาใจใสกระบะใช้ในเมืองนะเป็นแคปตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งสีเงินนะอันนี้สามสีเลยมีสีขาวตัวแรกด้วยนะต่อไปอีกสามคันที่เหลือเนี่ยเป็นกระบะตัวเกียร์ manual ล้วนๆเลยนะเป็นเกียร์กระปุกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตัวนี้สามตัวนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาหมดเลยนะเพราะหน้าตานี่ถ้าเราเห็นน่าจะต่างจากหน้าตาของตัวเกียร์ออโต้ตัวนั้นตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วจ้านะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime นะเรียบร้อยนะเป็นตัว E เหมือนกันแต่เป็น E plus นะสามคันนี้เป็น E plus หมดเลยเป็น cab ตัวเกียร์กระปุกนะเป็น E plus ก็ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ใหม่สุดเลยนะครับ ผมให้ดูนี่ปี สองพันยี่สิบ cab เปิดได้เหมือนกันนะครับอันนี้สภาพกริบจริงนะนี่ให้ดูเลย นี่นะครับ มาดูเลย โอ้เลขไมล์เลขไมล์สี่หมื่นเก้าพัน ครับเลขไมล์สี่หมื่นเก้าพัน อันนี้โอเคเลยนะรถปี สองพันยี่สิบ สี่หมื่นเก้าพัน ก็ปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น โลเองเนี่ยสภาพกริบๆอย่างนี้เลยมาให้ดูเลยเนี่ยก็ได้ภายในเนี่ยกริบมากนะฮะเนี่ยเบาะเบอะเนี่ยกริบมากเลยนะกริบหมดเลยนะฮะแอร์เป็นแบบแอร์ manual ก็จริงนะแต่ว่าตัวเนี้ยที่ดีของไอ้ตระกูล E plus เนี่ยคืออย่างนี้ครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะมีกล้องถอยให้ด้วยเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed แล้วนะ manual ก็จริงแต่เป็นหก speed นะครับคือตั้งแต่ตัว minor change เป็นหน้าล็อกโก้มาเนี่ยเกียร์ได้หก speed หมดเพราะฉะนั้นขับทางไกลเนี่ยดีมากนะตัวนี้ก็ถือว่าจัดเต็มมาเลยนะครับราคาเท่าไหร่ล่ะปี สองพันยี่สิบ คันนี้มาดูกันเลยนะ นี่ ห้าแปดเก้านะถูกกว่าคันปี สองพันสิบเก้า นั้นเพราะว่าตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะแต่ได้ E plus นะ E plus นี่ก็เรียกว่าจัดออปชันมาเต็มอยู่แล้วนะครับอันนี้ถือว่าได้ของดีไปเลยนะปีใหม่ๆไมล์น้อยๆตัวนี้โอเคมากนะ warranty สามปีนะตัวนี้ยังเหลือนะผมบอกให้ก่อนนะ warranty สามปียังเหลือจากศูนย์นะครับอันนี้ยังใช้ warranty ได้ตัวนี้ล่ะตัวนี้เป็นตัว E plus เหมือนกันเพราะหน้าตาเหมือนกันนะเขาด้อยลงมาปีนึงปี สองพันสิบเก้า นี่มาให้ดูเลยให้ดูทุกคันเลยเนี่ยเราไม่มีหมกเม็ดนะทุกคันเหมือนกันหมดนะครับสภาพเราคัดกิ๊บๆมาแบบนี้แหละตัวนี้สวยนะสวยเดี๋ยวผมให้ดูนะปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้วิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้น้อยกว่าคันเมื่อกี้อีก สี่หมื่นแปดพัน เห็นไหมปี สองพันสิบเก้า ก็จริงแต่วิ่ง สี่หมื่นแปดพัน เองนะโอ้โอเคเลยนะนี่ คันเมื่อกี้ราคาห้าแปดเก้าใช่ไหมคันนี้ถูกลงมาอีกห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้านะไมล์น้อย สี่หมื่น กว่าโลคุณรีบมาหาเลยแล้วคันนี้ E plus อย่างที่ผมบอกนะ นี่กล้องถอยมีมาให้เหมือนเดิมนะ E plus ทุกคันมีมาให้นะครับตัวนี้ E plus เลยเรียกว่าได้ตัวท็อปของตระกูลตัว E นะ Prerunner อันนี้คุ้มไม่รู้จะคุ้มไงเพราะว่าฟรีดาวจริงๆรีบมาเอาเลยนะสุดท้ายผมให้ดูสียอดฮิตอีกสีหนึ่งเนี่ยสีนี้ขายดีมากสีดำนะคันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะเนี่ยเราดูไฟหน้าก็จะรู้เป็น E plus เหมือนกันนะครับนี่ผมให้ดูหมดเลยนะได้ความสดใหม่สวยนะมีพรมโตต้าให้ด้วยคันนี้ ดูเลยมีพรมหลังโตโยต้าให้ด้วยนะ ออปชั่นจัดเต็มนะ เดี๋ยวดูนะ คันนี้เท่าไหร่เอ่ย นี่ให้ดูไมล์ทุกคันเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะที่นี่ รับประกันเลขไมล์แท้ ถ้ามีการกอไมล์มาเอามาคืนผมผมจ่ายคืนเต็มเลยนะครับ นี่ นี่คันนี้ไมล์แสนสามห้านะไมล์แท้เหมือนกันนะ แต่ว่าคันนี้จะวิ่งเยอะหน่อยนะปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันนะครับไมล์แสนสามห้านะห้าเจ็ดเก้าเท่ากัน ได้สีดำใครอยากได้สีดำมาดูคันนี้ วิ่งแสนกว่าก็จริง แต่เข้าศูนย์ตลอดสภาพดีนะครับ อันนี้เนี่ยบอกให้ว่าทุกคันที่ผมวันนี้นำเสนอเนี่ยผมจัดโปรให้พิเศษนะ นอกจากที่ทุกท่านจะรู้อยู่แล้วว่ารถพวกนี้ฟรีดาวน์หมดทุกคันนะ ที่สำคัญที่สุดคือผมให้ขับฟรีไปเลย หกสิบ วันนะ หกสิบ วันหลังจากวันนี้ไปเลยนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ใครจองก่อนวันที่ สิบห้า มิถุนาเอาไปเลยนะครับ รีบเข้ามาจับจองนะ เพราะว่ารถเนี่ยมีจำนวนจำกัด ผมจะเติมมาเรื่อยๆก็จริงนะ แต่ว่ารถพวกนี้มันไปเร็วมาก เวลามีโปรเนี่ยไปพรึบๆๆเลย เพราะฉะนั้นทุกท่านที่ตัดสินใจอยากจะหารถแคปใช้งานประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งดี บำรุงรักษาง่าย อันนี้ตามสไตล์ Revo อยู่แล้วที่สำคัญนะ ราคาไม่มีตกเลย Revo นะครับ ก็รีบเข้ามาจับจองนะครับ ที่ Exclusive Motor หมดแล้วหมดเลยนะครับ โปรโมชั่น สิบห้า มิถุนาจบแล้วจบเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ